สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการแก้เกม Cabal ครับ ที่ตัว Cabal เถื่อนมันชอบเด้งบ่อย เวลาเราเล่นไปอย่างเงี้ย มันก็จะเด้งออกมาหน้าจอเลย ซึ่งปัญหานี้นะส่วนมากนะครับ มันก็เกิดจาก Windows 10 เท่านั้น Windows 7 ก็จะนานๆจะหลุดทีนะ แต่ Windows 10 เนี่ย จะหลุดอย่างกับลูกชิ้นลูกเด้งเลย <coughs> นะครับเซิร์ฟที่ผมจะพาแก้วันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟของ Legacy นะฮะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ส่วนมาก Cabal เถื่อนเนี่ย มันก็จะหลุดอาการคล้ายๆกันฮะ แต่ผมจะใช้เซิร์ฟนี้ในการแก้นะฮะ ให้ทุกคนไปที่ตัวเกมฮะ โฟลเดอร์ข้างในของเกม Cabal เถื่อนของเรา ครับ ถ้าเป็นของเซิร์ฟ Legacy เนี่ย ซึ่ง GM เซิร์ฟเนี่ยทำตัวเกมออกมาดีมาก มันจะมีคำสั่ง มันจะเป็นโปรแกรมเนี่ย เป็นโปรแกรมแบบนี้ในการแก้ <coughs> ใครที่เล่นเซิร์ฟนี้อยู่ก็แก้ตามนี้เลยนะครับ ให้เราปิดเอฟเฟกใส่เลขหนึ่งเข้าไปครับผม กด enter เรียบร้อย หรือใครที่ไม่มีตัวนี้ก็หาโหลดได้ตามเซิร์ฟนี้เลย เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์เซิร์ฟเกมนี้ไว้ให้ครับ หรือ ใครที่ยังไม่ได้นะ ใครที่ไม่มีตัวนี้ เราก็จะเข้าไปแก้ไฟล์เอง โดยการเข้าไปตามนี้นะครับที่อยู่ มาตรงนี้ data แล้วก็ fx fx แล้วก็ src นี่ แก้ให้ได้เหมือนผมครับ เติมบวกเข้าไปตามโฟลเดอร์พวกนี้ ยังไงอาการหลุดก็หายแน่นอนครับ ถ้าแก้ตามนี้ได้ ส่วนใครแก้แล้วหายแล้ว ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช anel ผมด้วยนะครับ ลืมบอกไป อยู่เซิร์ฟเนี้ย ผมเล่นอยู่เซิร์ฟนี้ ตอนเนี้ย นี่ ชื่อใน channel ก็ชื่อว่าก้านกล้วยนะครับ ใครเจอก็ทักผมได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปนี้ สวัสดีครับ